คุณครับคุณ คุณช่วยผมด้วยช่วยผมหน่อยได้ไหมคุณ
เออ คุณ เป็นไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ผมต้องการกาแฟแก้วหนึ่ง คุณช่วยซื้อให้ผมหน่อยได้ไหม ขอร้องอ่ะคุณ
ฉันนึกว่าเรื่องอะไรคุณคะ ฉันรีบอ่ะวันนี้ฉันมีสัมภาษณ์งานขอตัวนะคะ คุณจะเอากาแฟอะไรคะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้
คุณช่วยซื้อเอสเปรสโซ่เย็นให้ผมแก้วหนึ่ง เอาหวานมากเลยนะคุณ
ค่ะค่ะ คุณคะกาแฟค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม หรือว่าจะให้ฉันเรียกรถโรงพยาบาลให้ไหมคะ
ผมดีขึ้นมากแล้วครับ ผมแค่ติดกาแฟ แล้วถ้าไม่ได้กินนานๆจะปวดหัวมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะนี่ตังทอนค่ะ
ครับ
เออ สวัสดีค่ะพอดีฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะไม่ทราบว่ายังทันไหมคะ
งั้นเชิญด้านนี้เลยครับ
หลบไป
คุณครับมาทีหลังรอก่อนนะครับ
พี่เนทคะ
ไม่เป็นไร นี่รุ่นน้องของฉันเอง
รุ่นพี่คะ รุ่นพี่ควร สั่งสอนพนักงานของรุ่นพี่ด้วยนะคะ ไม่มีมารยาทเลยอะ เกะกะขวางทางคนจะเดิน
ปอน คุณออกไปได้ละ
ครับ เอ่อผู้จัดการครับ คนนี้คือคนที่มาสัมภาษณ์งานอีกคนครับ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
นี่ค่ะ ของหนู
ของน้องก้อยเนี่ย พี่ว่า ไม่ต้องดูหรอก เรารู้ๆกันอยู่
เออนี่เป็นเรซูเม่ของฉันค่ะ
ส่วนของเธอ คิดยังไงมาสมัครงานที่นี่ แล้วเรียกเงินเดือนตั้ง สองหมื่นห้าพัน เลยเหรอ
ตลก
ฉันเรียกตามความเหมาะสมอะค่ะ แต่ถ้าผู้จัดการไม่โอเค เราคุยกันได้นะคะ
วุฒิปริญญาตรี จบจากมหาลัยบ้านๆ อยากเป็นรองผู้จัดการ เธอรู้ไหม ว่าสมัยเนี่ย เขารับแต่คนจบป.โท หรือไม่ก็จบปริญญาตรี แต่ต้องจบจากเอกชนเท่านั้นนะ เหมือนรุ่นน้องของฉัน
เออ
เธออยากทำงานที่นี่มากไหมล่ะ
ค่ะ ฉันอยากทำงานที่นี่มากค่ะ
ก็ได้ ฉันจะรับเธอไว้
ขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
แต่เธอต้องทำตำแหน่งแม่บ้านหรือรปภ.เท่านั้น
แต่ฉันมาสมัครในตำแหน่งรองผู้จัดการนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งแม่บ้านแล้วก็รปภ
เอ้า ปอนไม่ได้บอกเธอเหรอ ก่อนจะทำงานที่นี่ ต้องทดลองงานก่อนสามเดือน
เรื่องนั้นคุณปอนบอกค่ะ
ก็นั่นแหละ เธอต้องทำงานเป็นแม่บ้านสักสามเดือน ฉันถึงจะให้เธอผ่านโปร หรือเธอจะไม่ทำก็ได้นะ ถ้าอยากทำ ก็ต้องทำตามที่ฉันบอก
ถ้าจะให้ฉันทดลองงาน ก็ต้องทดลองงานในตำแหน่งรองผู้จัดการไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ตำแหน่งแม่บ้านแล้วก็รปภ
ฉันบอกให้ทำก็ต้องทำสิ หรือว่าไม่เอา
อุ๊ย นี่เธอแกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆกันแน่ ดูไม่ออกเหรอ ว่ารุ่นพี่ฉัน เขารับฉันผ่านการสัมภาษณ์งานเป็นรองผู้จัดการแล้วอะ
น้องก้อยรอพี่อยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวพี่ไปเอาเอกสารการทำงานมาให้
ค่ะ
เออผู้จัดการคะ
นี่เธอ ก่อนจะมาสมัครงานที่นี่ คิดทบทวนดีแล้วเหรอ บริษัทเนี้ยเป็นบริษัทใหญ่โต ถ้าไม่มีเส้นสายแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ทำงานที่นี่ ฉันว่าเธอกลับไปเถอะ อย่าเสียเวลาเลย
แล้วคุณใช้เส้นสายอะไรเหรอครับ ช่วยบอกผมทีได้ไหม ผมก็อยากทำงานที่นี่เหมือนกัน
ก็รุ่นพี่ฉันเขาเป็นผู้จัดการที่นี่อ่ะ
คุณก็มาสัมภาษณ์งานที่นี่เหรอคะ แต่ว่าตำแหน่งมันน่าจะเต็มแล้วอะค่ะ เหลือแค่ตำแหน่งแม่บ้านแล้วก็รปภ
อ๋อ นาย ก็มาสมัครงานเองเหรอ งั้นก็แบ่งกันคนละตำแหน่งสิ แม่บ้านกับรปภเหมาะสมกันดีนะ
งั้นเหรอครับ และผมต้องขอบคุณคุณล่วงหน้าไหมครับ ที่ให้โอกาสผมได้เลือกตำแหน่งก่อน
เอา ท่านประธาน
ท่านประธาน แล้วพี่
ที่นี่ไม่มีการใช้เส้นสายอะไรทั้งนั้น และคุณ เชิญไปสมัครงานที่อื่นได้แล้ว การสัมภาษณ์ครั้งนี้คุณไม่ผ่าน ส่วนคุณ พรุ่งนี้มาทำงานได้ และที่คุณช่วยผมซื้อกาแฟเมื่อกี้ มันก็ไม่ใช่บททดสอบเหมือนในละคร มันคือชีวิตจริง และผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ในชีวิตจริงหลายๆครั้ง โอกาสมักจะมาพร้อมอุปสรรคเสมอ ดีใจด้วยที่คุณได้รับโอกาสนั้น แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ซอยสุดท้ายครับ
ทำไมรับมันง่ายจังอ่ะ ฉันจบจากมหาลัยชื่อดัง มันจบแค่มหาลัยบ้านๆอ่ะ ท่านประธานต้องรับฉันสิ
จบจากมหาลัยดัง ไม่ใช่คำตอบว่าคุณจะมีสมบัติที่ดีนะครับ ส่วนคุณ ผู้จัดการหน้าใหญ่ ถ้าคุณยังอยากทำงานให้กับบริษัทผม ผมจะให้โอกาสคุณไต่เต้ามาจากตำแหน่งรปภดีใจกับคุณด้วยเหมือนกัน
เออ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสฉัน